สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
ตรงนี้คือ behind the scene นะคะ กำลังช่วยแมลง นี่นะคะ behind the scene นะคะ
ก็มันตกใจมันตกน้ำไง
ช่วยแมลง นี่นะคะบรรยากาศข้างนอก
ตกน้ำ
อาหารเย็น อุ้ยมีของโปรดดิฉันด้วย
เขาสั่งช้อนเดียวประจำเลย
มีผัดกะหล่ำปีผัดน้ำปลา
ดูรอบนี้เขายิ่งใหญ่มากมีดงมีโดรนนะ
นี่ดิฉันนะคะ ดิฉันเป็นนั่งหัวโต๊ะนะคะ หิวหรือยังคะ
พร้อมยัง
ท่านประธานอ้าวหิวหรือยังคะก็บา
หิวมาก เขาสั่งเพราะว่ามันน่ากินตอนที่มันอยู่ในเมนูอื่นๆมันอะไรก็ไม่รู้
ถามจริง
กินก่อน
อันนี้ดิฉันเปลี่ยนชุดเพราะว่าเมื่อกี้ดิฉันนั่งในตะข่ายแล้วก็แบบ เปียกมาก
หมูกับก๋วยเตี๋ยว